ดีค่ะ วันนี้ก็ได้มาเรียนการทำเพจการสร้างเพจกับอาจารย์ นะคะ ก็ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆไม่มีความรู้ทางด้านนี้มาก่อนเลย แล้วก็คิดว่าอยากจะอาศัยความรู้ตรงนี้เนี่ยเพื่อสร้างอนาคตให้กับตัวเอง หลังจากที่ตัวเอง ออกจากงานมาแล้วก็อยากจะมีอาชีพ เสริมในส่วนตรงนี้นะคะ แล้วก็ อาจจะใช้โอกาสที่ดีตรงนี้ที่ความรู้ที่อาจารย์สอนให้เนี่ยดีมากเลยนะคะ สอนตั้งแต่เรายังไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็ให้ได้รู้ทุกอย่าง ที่ใน สิ่งที่เรามีจากมือถือเนี่ยค่ะ มันเป็นประโยชน์แล้วก็สร้างความรู้ให้เราสามารถเราสร้างเพจได้ เพราะว่าอย่างเรามีสวนลำไยหรือเรามีสินค้าอะไรเราก็สามารถไปต่อยอดกับตรงนี้ได้ค่ะ นี่ก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลย แล้วต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ